สวัสดีครับ AIS Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง FA คัพฤดูกาล 2021-2022 ในรอบ 32 ทีมสุดท้ายครับวันนี้เรามากันที่สนามมิตรผลสเตเดียมจังหวัดราชบุรีครับเป็นการพบกันระหว่างทีมราชบุรีมิตรผล FC ครับวันนี้พวกเขาพบกับทีมลีโอเชียงรายยูไนเต็ดโดยในวันนี้มีคุณนิติพันธ์สมบุตรและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ไปดู 11 คนแรกของฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับราชบุรีมิตรผลนะครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับทางฝั่งทีมเยือนครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ด 11 คนแรกระบบ 3-4-3 ครับลีโอเชียงรายแชมป์เก่านะครับ ในรีโวไทยลีกตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับ
เกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เปิดขวางสนามมาเลยครับของเชียงรายครับขึ้นมาทางขวา หาช่องจะเปิดอยู่ครับ คือหลังมาพิธิวัฒน์ลองส่องก่อนลูกนี้แล้วโอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับ33 วินาทีเท่านั้นครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับยิงให้ทีมลีโอเชียงรายออกนำแล้วครับ
โดนบอลยังไม่ครบทุกคนเลยครับโอกาสยิงครั้งแรกของเกมนี้เป็นประตูเลยครับ
โอ้โห ดูครับบอลจ่ายออกมาทางด้านขวานะครับ จังหวะนี้หาช่องจะเปิดอยู่ครับ แล้วคืนหลังมาพิธิวัฒน์ตั้งป้อมซัดด้วยซ้ายครับ สมคิดนี่พยายามจะหาเหลี่ยมเปิดอยู่แล้วครับเห็นพิธิวัฒน์ว่างพอดีแตะซ้ายใส่ซ้ายครับแล้วโอ้โหเสียบเสาสอง
บอลใส่หนีมือทางด้านกำพลนะครับแล้วก็มุด เสียบตะข่ายเสาสองอย่างสวยงาม
สรวัตรเปิดมาแล้วได้มงด้วยจังหวะนี้เบาไปหน่อยครับ รับไว้ได้ครับสรานนท์
โอกาสยิงครั้งแรกของราชบุรีครับลูกเปิดของสรวัตรแล้วเป็นปวีครับสะบัดแต่ว่า มงไกลครับระยะทางทำให้บอลนั้นไปถึงมือสรานนท์ก็เบาแล้วครับ
สตีเวนรองจิวครับเล่นสั้นมา กลับมาลองจิวได้เปิดจังหวะนี้ทุบออกมาได้ครับหน้าเขตโทษ ยังไม่ยิงครับธนาเศรษฐ์ ยกออกมาที่สรวัตรเอาบอลลงสวยแล้วปาดมาจังหวะที่เสาแรกโอ้โหเข้ามือของสรานนท์ครับลองจิว ยกมาจังหวะนี้ จะพยายามหักเข้ามาครับสิทธิโชคหลบมาแล้วยิง ยังรับไว้ได้ครับ
ลูกนี้เลี้ยงตัดมาสวยนะครับสิทธิโชคกันหนูครับ เลี้ยงหลุดมา 2-3 คนนะครับแล้วเล็งเสาแรกแต่ ทางด้านของสรานนท์นั้น ยืนตรงนั้นพอดีครับยืนตำแหน่งดี
ลองจิวเปิดมาอ้าวมงสะบัดแล้วชนเสาจะซ้ำยังไม่ได้ เกือบไปแล้วครับ
โอ้เสียดายครับแม่ปวินวัฒน์บุญยงครับชมภาพช้าอีกครั้งครับลูกเตะมุมของเลิงจิวเปิดมาโซแรกตามสูตรมงสะบัดผ่านมือสรานนท์ไปแล้วครับ
โอ้โห
แต่ยังมีเสาสองนะครับ ที่ ช่วยเซฟให้ ลีโอเชียงรายยังไม่โดนตีเสมอครับ
จังหวะนี้บอลไม่ถึงสารวัตร แล้วโฉบตัดกลับมาลองจิวแตะอ้อมไปหนึ่งทีไหลมาเดเลแล้วแทงต่อสิทธิโชคตั้งป้อมแล้วยิงเลยครับโอ้โหยังเซฟไว้ครับสรานนท์ แม่มาเรื่อยๆเลยครับเกมบุกราชบุรี
ต้องชมตั้งแต่ลองจิวที่เลี้ยงลุยมาดาเลไหลต่อครับดีโชคจับตั้งป้อมกดลูกนี้มาสรานนท์เซฟได้ครับ
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นธนาเศรษฐ์เลยครับวิ่งมาแล้วยิงจังหวะนี้ รับไปได้ครับสรานนท์ จังหวะนี้หลบมาสวยครับชินภัทรแทงเข้ามา อัครวินไหลต่อพิธิวัฒน์ปาดกลับมาเอาครับอัครวินไล่ยิงตัวเอง มีตัวมาบล็อกไว้ได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ super save ไปเลย
โอ้ นานๆมาทีแต่อันตรายครับลีโอเชียงรายจังหวะชิ่งอย่างเข้าขาครับพิธิวัฒน์ จ่ายให้อัครวินใส่ด้วยซ้ายมา กิติศักดิ์เจียมอุดมนี่มาจากนอกจอเลยครับพุ่งมาสไลด์บล็อกไว้ได้
จังหวะนี้สมคิดล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ไหลต่อมาเป็นบอลบุกของเชียงรายพิธิวัฒน์แทงมาจังหวะนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินไม่ได้ยกธงครับเฟลิเป้มองเข้าไปในกรอบเขตโทษเฟลิเป้ปาดมาแล้ว จะชาร์จแล้วยิงอีกทียังติดกำพลครับโอ้โห อัครวินอ้าวแล้วอัครวินไปปะทะกำพลจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ
เชียงรายครับขึ้นมาทางฟิลิเป้เปิดยัดเข้ามาตรงนี้ยิงติดบล็อกจังหวะแรกยิงทีหนึ่ง ก็ติดกำพลครับแม่ แล้วไปขัดขวางการเล่นครับ
เชียงรายบุกน้อยแต่มาแต่ละทีนี่น่ากลัวครับแล้วจังหวะนี้เอาครับไปจ่ายตรงนั้นเสียให้กับเฟลิเป้หลุดเดียวแล้วแตะหลบผู้รักษาประตูยิงเข้าไป2-0ครับเชียงรายหนีห่างแล้วครับ
ใช้โอกาสไม่เปลืองครับ
ดูครับโอ้โหจ่ายมาแล้วบังบอลไม่มิดครับ โดนเฟลิเป้ฉกมาได้แตะหลบกำพลแล้วยิงเข้าไป
2-0 ครับ
โอ้ถึงบอลก่อนครับ เฟลิเป้โมริมมีความเร็วอยู่แล้วครับแล้ว จังหวะนี้ก็ถือว่าจบสกอร์ได้ดีครับ เฉียบขาดครับลีโอเชียงราย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยครับ ตั้งเกมบุกขึ้นมาใหม่ครับราชบุรียกมาไม่ล้ำหน้าครับสตีเวนรองจิว สุดเส้นหลังได้เปิดมาเสาสองแล้วแปะโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับสิทธิโชคกันหนู มาตั้งกันใหม่ครับพิธีวัฒน์ สนุกรานไหลเข้ามาแล้วพลิกหลบมาสวยเลยครับฟิลิเป้แทงมาโล่งๆล็อกหลบหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้3-0ครับอัครวินสวัสดี
วันนี้จังหวะจบสกอร์ของลีโอเชียงรายนี่เฉียบคมมากครับ จังหวะที่จ่ายยัดมาให้กับเฟลิเป้ครับมาพลิกหนีสวยแล้ว จ่ายยัดมาลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงเฉียบขาดมากครับอัครวินสวัสดีครับ
จังหวะพลิกหลบปวีมาได้แล้วหลบปวีณวัฒน์อีกทีหนึ่งโอ้โหคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของ ราชบุรี <laughs> จังหวะนี้โดนเลยครับ ทั้งสองคนเลยครับ บอลมาอยู่ที่เดเลรอจนลองจิวเติมขึ้นมาครับลองจิวหักมาเสาแรกโอ้โหพยายามจะ เข้าช้าครับเซบาสเตียนวูทริชมันไปโดนใครออกครับ ครับแต่ว่าตัดมาทำชิ่งกันอีกแล้วครับแล้วความเร็วของเฟลิเป้กระชากมาแต่หลบอีกแล้วเฟลิเป้แล้วซัดเข้าไป4-0ครับโอ้โหวันนี้ฉีกแนวรับนี่เป็นชิ้นๆเลยครับ
โอกาสครั้งที่2ในครึ่งหลังก็ได้เพิ่มมา อีก2ประตูครับโอ้โห ชมภาพช้าเล่น เข้าขารู้ใจกันมากไขว้ลูกนี้มาหลุดเลยครับไม่ล้ำด้วยนะ แล้วก็หลบกำพลอีกทีหนึ่งวันนี้กำพลโดนแต่ละลูกนี่หมดสิทธิ์ทุกลูกครับ
นี่ครับดูครับ speed มาแล้ว นี่ครับตัดหน้าปวีณวัฒน์ไปอีกครับปวีณวัฒน์ชั่วโมงนี้ก็ไม่มีความเร็วเลยครับโอ้โหดูครับ วิ่งมาจากด้านหลังแล้ววิ่งตัดหน้าปวีณวัฒน์แล้วหลบกำพลเข้าไปครับ4-0เลยครับ เซบาสเตียนมาที่ลองจิวโดนแย่งมาผู้ตัดสินบอกว่าไม่ฟาวล์อ้าวเป็นบอลสวนของเชียงรายมาคนเดียวแหวกมาตรงกลางแล้ว จะแตะหลบปวีครับโดนสกัดออกไป
เนี่ยรอจังหวะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ได้ผลมาหลายครั้งแล้วเกมนี้ครับ
ลุยขึ้นมาใหม่ครับราชบุรี จังหวะนี้กระชากแล้วได้เปิดไปเสาสองบอล เลยมาถึงลองจิวเลยครับ เปิดยัดเข้ามาใหม่พยายามจะโถมเข้าไปโหม่งครับแต่ว่าโดนบรีเนอร์ประกบไว้ครับเดเล
หม่งไม่ถนัดครับเดเลครับ
ออกมาที่ลองจิว เปิดมาใหม่โดนสกัดออกมาอีกพิธีวัฒน์ตัดมันมาได้หาครับชิงกลับมาสรวัตร ปวินวัฒน์ยิงไกลซะเลยครับแล้ว คว้าไว้หนึบเลยครับสรานนท์
ลูกยิงของปวินวัฒน์ขึ้นมาสูงครับซัดลูกนี้มา ขวาติดมือเลยครับ
เตะมุมครับเปิดมา มงได้แล้วโอ้โห super save เลยครับสรานนท์จังหวะนี้
โอกาสมงจะจากครั้งแรกในเกมนี้ของเดลเล่นะครับก็โดน super save ซะอีก
ลองจิวจะแหวกมา3ไหลมาจังหวะนี้เซบาสเตียนลองยิงไกลแล้ว เข้ามือสรานนท์อีกครับ
แต่โชว์เซฟบ้างครับสรานนท์นะครับ ที่เป็นจังหวะ2แล้วที่บูริช ยิงด้วยซ้ายลูกนี้เบาไปแล้วตรงตัวของสรานนท์นี่เป็นจังหวะก่อนหน้านั้นครับลูกเตะมุมแล้วโขกย้อนสอนครับ แต่ว่าสรานนท์ยังปฏิกิริยาเยี่ยมครับทุบออกไปได้
ธนนท์ออกไปที่ลองจิว โยนมาใหม่ไม่ผ่านอยู่ดีครับมงสกัดออกมาได้ จังหวะ2เป็นของราชบุรี จิราวัฒน์ลองยิงลูกนี้บอลตกพื้นแล้ว เข้ามือสรานนท์ครับ ไม่มีจังหวะครับโอ้โหแน่นจริงๆได้เปิดลูกนี้บริตเนอร์มงได้มงสกัดมาอีกทีไปเข้าเท้าผู้เล่นราชบุรีเอาครับกระชากเข้ามามนตรีได้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ เอาครับเปิดยาวขวางสนามมาจังหวะนี้น้ำหนักเป๊ะเลยครับได้ลุ้นอีกครั้งนึงครับราชบุรีลองยิงปั่นโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ขึ้นหน้าไม่ได้ก็เคาะขึ้นหลังครับจังหวะนี้มีช่องหลุดขึ้นมา เอกนิษฐ์ตัดเข้ามาตรงกลางเอกนิษฐ์หาช่องยิงลองปั่นเบาไปหน่อยครับ วสันต์ มีเพื่อนขอบอลอยู่ครับ หักกลับมาเอาครับบอลมาอยู่ที่วสันต์สุดเส้นหลัง เปิดไปเสาสองมงเช็ดต่อ เอกนิษฐ์จี้แล้วเอกนิษฐ์ยิงเลยครับ บอล ออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับโอ้โห
ถึงแบงคอกยูไนเต็ดครับ BG ปทุม
เอาครับและบุรสิงห์ก็ปานวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับทีมเยือนพวกเขาบุกมาเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป4-0ครับตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายช้างเอฟเอคัพต่อไปครับ